รู้ไหมครับว่าอะไรซ่อนอยู่บนปลอกหมอน สวัสดีครับทุกคนกำลังฟังลืมป่วย Podcast กับผมพีทพิรวัตรสาระดีๆยามเช้าที่จะทำให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของปลอกหมอนครับเพื่อนๆซักปลอกหมอนสัปดาห์ละกี่ครั้งครับผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะมองข้ามนะครับเพราะว่าปลอกหมอนเนี่ยเราใช้อยู่ทุกวันแล้วก็ดูว่ามันจะไม่ค่อยสกปรกแต่เรื่องที่ผมจะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับคือเป็นงานวิจัยหนึ่งครับที่เขาไปพิสูจน์ครับว่าบนปลอกหมอนของเราเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้างดอกเตอร์ร็อบดูนครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านชีววิทยาประจำ North Carolina State University ได้ทำการวิจัยนะครับพบว่ามีสิ่งแปลกปลอมขนาดจิ๋วนะครับมากกว่า หนึ่งหมื่น ชนิดอยู่บนปลอกหมอนของเรานะครับที่ไม่ได้ซักนะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ได้ส่งผลร้ายแรงถึงชีวิตนะครับแต่ก็ทำลายสุขภาพของเราเรื่อยๆได้ครับและก็ยังเป็นสาเหตุที่ทำให้เรานอนไม่หลับอีกด้วยนะครับ งั้นเรามาดูกันครับว่าถ้าเรานะครับไม่ซักปลอกหมอนอย่างน้อยนะครับหนึ่งสัปดาห์จะเกิดอะไรขึ้นบ้างและบนปลอกหมอนที่เราหนุนทุกวันเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เขาเจอคือไรฝุ่นครับ รู้ไหมครับว่าในแต่ละคืนเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ได้นอนคนเดียวเพราะว่ามีไรฝุ่นนะครับหลายชีวิตเลยนะครับเกิดแล้วก็หากินแล้วก็ตายอยู่บนหมอนของเพื่อนๆนั่นเองครับและจำนวนนะครับก็ไม่ได้น้อยเลยนะครับคือมันมีมากกว่า สองล้านตัวด้วยกันนะครับจากผลงานวิจัยนะครับพบว่าหมอนของเราจะหนักขึ้นทีละน้อยเพราะว่าไรฝุ่นพวกนี้มีปริมาณเพิ่มขึ้นนั่นเองครับและไรฝุ่นเนี่ยนะครับมันจะทำให้คุณนะครับมีน้ำมูกระคายเคืองตานะครับคันจมูกทุกครั้งนะครับที่ตื่นขึ้นมาแล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดโรคภูมิแพ้นั่นเองครับ สิ่งต่อมานะครับก็คือขี้ไคลรังแคและก็ผิวหนังที่ตายแล้วครับคนของเรานะครับมีการผลัดเซลล์ผิวทุกๆนาทีนะครับก็เราใช้เวลาหนึ่งในสามของชีวิตอยู่บนที่นอนนะครับถ้าเราไม่ซักปลอกหมอนนะครับจำนวนของผิวหนังที่ตายแล้วนะครับก็จะเพิ่มขึ้นอยู่บนหมอนเราเรื่อยๆนะครับ และผิวหนังที่ตายแล้วเนี่ยนะครับเป็นอาหารชั้นดีของพวกไรพวกเลือดหรือแมลงต่างๆถ้าคุณปล่อยให้หมอนสกปรกนะครับแมลงพวกนี้ก็จะไต่ขึ้นมากินผิวหนังที่ตายแล้วของคุณได้ครับแล้วก็ พวกนี้นะครับที่จะทำลายสุขภาพของคุณโดยตรงเลยครับ สิ่งที่สามนะครับผมที่เขาเจอนะครับคือเชื้อราครับ อันนี้น่าตกใจมากครับเพราะว่าดอกเตอร์ร็อบดูนะครับเผยว่าเขาพบเชื้อรานะครับมากกว่า หนึ่งหมื่น สปีชีส์นะครับบนปลอกหมอนที่นำมาศึกษาซึ่งคราบต่างๆที่เกิดขึ้นบนหมอนของเพื่อนๆนะครับก็คือเชื้อรานั่นแหละครับแล้วก็เชื้อราที่ชื่อว่า Aspergillus fumigatus นะครับก็เป็นหนึ่งในเชื้อราที่อันตรายมากๆครับ เพราะว่ามันเป็นสาเหตุของโรคหอบหืดแล้วก็มันจะทำลายระบบภูมิคุ้มกันของเราอีกด้วยนะครับ และสิ่งต่อมานะครับคือมันเป็นอะไรที่น่าตกใจมากนะครับคือ อุจจาระครับ หลายคนอาจจะงงใช่ไหมครับว่า อุจจาระเนี่ยมันขึ้นไปอยู่บนปลอกหมอนของเราได้ยังไงนะครับดอกเตอร์ร็อบดูนะครับผมกล่าวไว้ว่านะครับหมอนนะครับผมมันมีความคล้ายคลึงกับ ฝาชักโครกเลยครับเพราะว่านอกจากไรฝุ่นเชื้อราและขี้ไคลนะครับเศษอุจจาระบนหมอนเนี่ยมันก็มีเยอะมากครับ เพราะว่าเวลาเราเข้าห้องน้ำนะครับเศษอุจจาระก็จะมักกระเด็นติดตามตัวติดตามเสื้อเรานะครับและเมื่อเราเข้านอนนะเศษอุจจาระก็จะมาติดตามหมอนแล้วก็ที่นอนของคุณได้ครับ แต่ดอกเตอร์ล็อกดูมนะครับได้เสริมไว้ว่าอุจจาระที่เขาพบบนปลอกหมอนครับมีปริมาณน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับอุจจาระที่ปนเปื้อนในห้องน้ำและก็ไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาใดๆนะครับทั้งหมดที่ผมพูดมามันเป็นแค่เศษเสี้ยวเดียวนะครับที่ดอกเตอร์ล็อบดูนะครับเจอบนปลอกหมอนของเราเพราะอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับว่าบนปลอกหมอนของเราเนี่ยมันมีสิ่งแปลกปลอมมากกว่า หนึ่งพัน ชนิดถ้าทุกคนฟังมาถึงตรงนี้ผมก็อยากให้ทุกคนถอดปลอกหมอนออกมาซักทำความสะอาดอยู่เสมอนะครับจะได้ไม่มีสิ่งสกปรกนะครับมาทำลายสุขภาพของเราหากใครนะครับชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องลืมป่วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับหรือว่า Facebook นะครับผมแชร์ไปให้คนที่เพื่อนๆรักได้ฟังด้วยนะครับและพอดแคสต์ดีๆแบบนี้นะครับจะมาทุกวันจันทร์พุธศุกร์ เจ็ดโมงเช้านะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกสาระดีๆนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีสวัสดีครับ